เป็นเป็นอะไรที่อ่าผมรู้สึกว่าเขาจัดอลังการมากครับผมก็เห็นต้นคริสต์มาสก็รู้แล้วแหละว่ามันต้องจัดเต็มผมก็อ่ายินดีมากที่ได้เป็นส่วนร่วมครับผม
อืม เช่นกันครับก็ส่วนตัวเราก็เป็นคนชอบแบบเทศกาลพวกแบบ festive อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะแล้วก็คริสต์มาสก็เป็นหนึ่งในเทศกาลที่ที่ที่ผมชอบมากแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบ ได้มาเป็น หนึ่งใน หนึ่งในคนที่มาเปิดต้นคริสต์มาสที่เราจะเห็นทุกปีของเซ็นทรัลเวิลด์ที่แบบมันมันใหญ่มากๆเลยทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยครับ
ถ้าพูดถึงความทรงจำกับต้นคริสต์มาสเรามียังไงบ้าง พอมันใกล้ถึงมันจะต้องนึกถึงอะไรยังไง
อ่าเด็กๆปีน
ปีน
ปีน
โอ้บ้านต้องยิ่งใหญ่นะต้นมา
ใช่ จริงๆเมื่อก่อนที่บ้านชอบทำต้นคริสต์มาสเป็นแบบจัดเองอะครับ
อืม
เป็นแบบต้นต้นต้นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบปีนแล้วมันก็พัง ใช่
แล้วแม่ว่ายังไงบ้าง
แม่ก็ตี
อ่าจริงๆแล้วต้องตกแต่งยังไงตกแต่งเองไหมหรือว่ายังไง
<laughs> ตกแต่งก็ตกแต่งเองคือมันก็เป็นเหมือนแบบพ่อแม่ก็ให้เราแบบได้จัดการเองอะไรอย่างเงี้ยอะไรต่างๆตอนเด็กๆว่าแบบเราจะ decorate ต้นคริสต์มาสของเรายังไงให้แบบให้มันสวยในแบบที่เรามองว่ามันสวยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม ครับผมก็ที่บ้านผมก็มีการตกแต่งต้นคริสต์มาสเหมือนกันแล้วก็ผมจำได้ว่า
ปีนไหม
ไม่ได้ปีนแต่ว่าคุณพ่อจะอุ้มแล้วก็ผมจะเป็นคนวางดาวใช่ใช่
ปีนนะ อ๋อก็คือแขวนอะไรอย่างนี้เหรอ
นี่เขาเกิดวันคริสต์มาสนะ
ใช่เกิดวันคริสต์มาส
จริงเหรอ
เออ
แล้วยังร้องไง Happy Merry Christmas
ไม่ไม่ได้ คริสต์มาส <chuckles>
Happy Merry Christmas Birthday to you
ใช่ได้หมด
เออแล้วเป็นยังไงบ้างเวลาต้องตกแต่งเราชอบเน้นอะไรเน้นดาวเน้นของของขวัญหรือว่ายังไง
เน้นดาวผมก็คือแบบมันเป็นไอ้ finisher ผมก็คือแบบว่ามันเป็นอันสุดท้ายใช่
จริงๆเรามีความเชื่อตรงนี้ยังไงบ้างว่าเหมือนเขาบอกซานตาคลอสจะเอาของขวัญให้อะไรเงี้ยตรงนี้ไบเบิ้ล
อืม
อืม
ผมแค่มองว่ามันเป็นเทศกาลที่บอกว่านำทุกคนเข้ามาแบบว่าเป็นครอบครัวแล้วก็ใกล้ชิดมากขึ้นนะผม
ครับ
แล้ววันนี้ได้มาเจอน้องเกลด้วย
อ๋อใช่ <chuckles> ใช่ได้เจอแล้ว
ดีใจมาก ดีใจมากไม่เคยเจอเลยจริงๆ
ยังไม่ได้เจอแต่ว่า
แต่ว่าติดตามในโซเชียลมาตลอด
อืม
ติดตามใน part ไหนของน้อง
ใน part ความตลก ในความน่ารักความน่ารักคือแบบน่ารักมากอะไรเงี้ยครับแล้วยิ่งตอนนี้ผมแบบผมเพิ่งมีหลานด้วยเราก็รู้สึกแบบโหเจอเด็กนี่คือตายเลยอ่ะ
อืมอืม
อ่า
อืม
จริงๆเจชอบความน่ารักของน้องเกลตรงไหน
อะไรนะครับ
ชอบความน่ารักตรงไหนนอกจากความน่ารักกับชอบการเออความตลกหรือว่าการเป็น fashionista ของน้อง
ผมจะชอบความตลกความน่ารัก
อืม
ใช่เพราะว่าเวลาแบบแล้วก็ความความ friendly ของน้องเพราะว่าจริงๆผมว่า คนจะเวลาเจอน้องก็จะเข้าหาน้องกันแทบทุกคนอะไรเงี้ยครับแล้วน้องเขาก็ตอบทุกคนเลยแล้วก็เล่นกับทุกคนเลยผมว่าเนี่ยเป็นความน่ารักที่แบบเออเราอาจจะ เด็กบางคนเราจะอาจจะเห็นเขาชอบแบบกลัวหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าน้องไม่เป็นเลยแล้วน้องก็ สร้างความสุขให้กับคนแบบเยอะมากๆก็แบบอยากเจอครับ
อืม
อืมแล้วไงไบเบิ้ลนะนอกจากรักแมวแล้วรักเด็กยังไงบ้าง
ก็ผมก็คิดว่าเออน้องเขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยผมแล้วก็อยากจะเจอมานานแล้วจริงๆที่บ้านเขาฝากมาให้แบบถ่ายรูปคู่กับน้องด้วย
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะฝากเชิญชวนให้คนมาเที่ยวงาน
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับผมเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์จะมีต้นคริสต์มาสก็เหมือนทุกๆปีแต่ว่าปีนี้ก็ ธีมก็จะเปลี่ยนไป
อือหือ
หลายๆอย่างก็จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้นกว่าปีก่อนๆก็ใครอยากจะถ่ายรูปหรือใครชอบเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าชอบ festive ชอบเอ่อ ช่วงอากาศดีๆตอนนี้เราก็สามารถมาถ่ายรูปกันได้
อือหือ
มีเออต้นคริสต์มาสเราก็มีอีกเยอะมากๆเลยขอเพราะว่านี่บูธยาวถึงตรงนู่นเลยมั้งครับ
นู่นเลยใช่นู่นเลยใช่
ใช่ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ครับ
เดือนหน้า เขาดาวเป็นยังไงบ้างเราเตรียมตัวยังไงบ้างกับกิจกรรมค่ายเรา
ครับผม
โอ้อ่าส่วนตัวนี้ก็คือแค่แค่เตรียมเตรียมร่างกายครับผมเพราะว่าจะต้องเต้นทั้งคืนแน่นอนครับผมใช่ต้องมันแน่ครับ
เอา อันนี้พี่เจษไปครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกครับ
เป็นยังไงเตรียมตัวยังไงบ้างตื่นเต้นไหมหรือว่าเราชำนาญอยู่แล้ว
เอ่อก็ต้องเตรียมร่างกาย
อ่า
อืม
แล้วก็ต้องลาวันข้างหลัง
<laughs>
อ๋อก็คือไปวันนี้พรุ่งนี้อีกสามวันลา
ใช่
ครับเออว่าจะลาสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
มันทำไมมันมันมันต้องใช้พลังเยอะหรือมันต้องยังไง
เราต้อง entertain คนที่มาด้วยไง
อืม
ใช่เขาต้องสนุกไปกับเรา
อ๋อ
เราต้องเล่นดนตรีอะไรเงี้ย ภาพจำปีก่อนเหรอครับ คือคือต้องดูจากวิดีโอเอา เพราะว่าไปถามแต่ละคนอ่ะเขาจะแบบภาพจำเขาจะ
ภาพตัด
เออจะถึงประมาณเที่ยงคืนแล้วเขาก็จะลืมแล้ว
อ่า
ใช่ เราจะไปดูวิดีโอเอา
อ่าแต่หลายคนมองว่าถ้าเจดไปปุ๊บไม่ต้องปรับตัวก็คือเข้ากับทุกคนได้เลย
อุ้ยต้องปรับตัวผมยังเด็กน้อยมากนะ
เจดบอกใคร
อืม
หมายถึงถ่อมตัว
ใช่ผมยังเด็กน้อยมากนะ
ไม่งั้นไบเบิลด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่มาก่อนเรามีแนะนำรุ่นน้องยังไงบ้าง
<laughs> อ่า ครับผมก็บริหารเวลาดีๆเพราะว่าคืนมันมันยาวไกลใช่ใช่ครับผมคืนมันนาน
อ่า
ใช่ครับผมก็จอยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบใช่
เออ อ่าแสดงว่าหวั่นใจกลัวพี่เจดจะไปก่อนเหรอ
ไม่ต้องรีบ <laughs> ไม่ต้องรีบ
สามทุ่ม
ไม่ไม่คือบอกว่าบางคนเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยเที่ยงคืนละ
อ่า
อ่าเราจัดเต็มได้แต่ว่า
อ่า
ของเราแบบ ไปไปเรื่อยๆครับผมใช่ครับผมอ่า
อ่าของไบเบิลปีที่แล้วภาพตัดกี่โมง
ไม่ตัด <laughs> ไม่
ไม่ไม่
อ๋อไม่ตัดเขาเรียบร้อย
ไม่ตัดมันใช่
คนนี้เขาเออ
และด้วยความที่รู้จักกับพี่เจดมานานคิดว่าพี่เจดจะตัดกี่โมง
อ๋อเขาได้อยู่แล้วไม่ไม่ต้องห่วง
ผมว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาน่าจะพอช่วยได้บ้าง
แต่เขาได้อยู่แล้ว
เราไป outing กับเขามาปะ
เราไม่ได้ไปไม่ได้ไปครับใช่ติดงาน
อ๋อแสดงว่าอันนี้ทุกคนยังไม่เห็น
ทุกคนเห็นแล้ว
เห็น
<laughs>
ชื่อเสียงก็เขาก็พอจะรู้อยู่ประมาณหนึ่ง
แล้วว่า
อืม
ว่า
ว่าเรียบร้อย
อ่า
ครับ
ยืนยันว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ระหว่างคนที่ซื้อบัตร วี ไอ พี
วันที่คุณเดินออกจากงานตอนงานจบคุณจะเห็นผมยืนลาคุณอยู่
<laughs>
เรื่องเอ้ย
อุ้ย
โอ้ <laughs>
แป๊บนึงค่ะงานไม่ งานคริสต์มาสไม่ได้งานฮาโลวีนไม่ต้องตกใจขนาดนั้น
ตกใจหมดเลยอ่ะ ปกติเห็นแต่ใน direct
อุ้ย เขาทำไมเขาสนใจซื้อของจองบัตรเหรอ
ไม่เขาชอบ direct หาศิลปินดาราคนนี้
เอาไฟลุกเอาไฟลุกเหรอไฟลุกตลอดเวลาอ่ะไม่งั้นก็ถามเลยเจดเห็นภาพล่าสุดที่วันนี้เขาแชร์กันไหม
ไฟลุกไฟลุกไฟลุก ภาพอะไรครับ
ที่เขาแคปมาไง แคปมามันเห็นประมาณนี้ช่วงของเธอในซีรีส์
อะไรอ่ะ ในซีรีส์เหรอ
ไม่ในที่มันประมาณเนี้ยอืม
อ๋อ จริงๆมันก็แคปตั้งแต่ตอนนู้นแล้วใช่ไหมครับ
เออแต่อันนี้มันคือเพิ่งมาเป็นไวรัลของวันนี้เหมือนเรารู้ว่าเรา
พ่อเหรอ
จริงเหรอ
อ๋อ ก็จริงๆก็เราก็ตั้งใจทำให้รูปร่างดีไง
นึกอย่าหยุดหายใจดิ
ใช่
ตั้ง
เราก็ตั้งใจทำให้รูปร่างมันดีเพื่อที่จะถ่ายฉากฉากนั้น
อ๋อเออ
อืม
ใช่ครับ
เออพอคนโฟกัสมันเขินมะ
เออไม่ไม่เขินนะครับ เพราะว่าผมก็มองว่ามันเป็นงานแหละ แล้วก็ จะเขินมากกว่าถ้าสมมติว่าตอนนั้นเราแบบไม่พร้อมรูปร่างเราแบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอน
อ่า
อืม
นี้เราค่อนข้างจะตอนนั้นเราค่อนข้างจะมั่นใจประมาณหนึ่งว่าโอเคมันมันมันจะออกมาดีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
พอภาพมันกลับมากลัวคนคิดไปไกลไหมว่า ขยับลงไปใต้ภาพที่ถ่ายไม่ติดมันจะมีอะไร
ผมว่าไม่ได้คิดไปไกลกว่านั้นแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
น่าจะคิดไปไกลไกลสุดขอบไปแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
อืมใช่
เออ มันรู้สึกไงพอคนมันมีจำภาพจำนี้ไบเบิ้ลกับเจษรู้สึกยังไง
ผมคิดว่าถ้ามันมีภาพจำอะไรก็ตามผมก็ก็รู้สึกดีเพราะว่ามัน คือเราตั้งใจแหละเราตั้งใจเราทำเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ถ้าเขาเขาอินกับกับอ่า part นี้ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาอินไปผมก็ดีใจที่เขาแบบว่าชอบผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่าอย่างปีหน้าจะมีซีรีส์คู่แล้วคนความคาดหวังมัน
เด
อ่า
จะต้องสูงขึ้น
ครับ
เราจะบอกแฟนๆว่าให้ตั้งความหวังหรือว่าตั้งใจรอหรือตั้งตารอยังไง
มุกเดิมไม่ไม่ spoil ครับผม ไม่ spoil อยู่แล้วใช่
อ่ะอย่าง อู้เราเชื่อมเยอะนะ
แต่ว่าเราว่าแตกต่าง
ยังไงยังไงอธิบายดิ
แตกต่างใช่ใช่
แตกต่างจาก Four Minutes ครับผม
อืมอืม
มันจะเป็นไงปีหน้ามัน
คือคือผมว่าเราจะได้เห็น mood อื่นๆ นอกจากที่ที่ที่อยู่ใน Four Minutes แต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้ใช่ครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนแต่ว่ามันมีอะไรที่
อืม ใช่
คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ดูใน Four Minutes อะน่าจะได้เห็นในใน Eight Hours
อ่า
ใช่
จริงๆมันยากไหมด้วยความที่ Four Minutes มันประสบความสำเร็จมากพอมันจะต้องมาเล่นเรื่องที่สองด้วยกันคนก็จะมีความคาดหวังแล้วกดดันไปที่เราว่ามันจะต้องแบบยิ่งกว่าเดิม
จริงๆผมไม่ได้รู้สึกกดดันเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นเป็นการอ่ามันเป็นความธรรมชาติแบบว่าของเรื่องราวที่มันจะต่อยอดไปอะไร
หมดขึ้น
อ๋อมดขึ้นอ๋อ
หวาน
ฮะหวานไปนิดนึง
อยู่ดีก็หวานไง
โทษที
อืมต้องชิมดิ อ่ะต่อ
ใช่ผมก็มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าการ continue ของเรื่องราวที่อ่าทั้งสองตัวละครที่ต้องแบบว่าผ่านหลังจากที่ Four Minutes จบไปแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่
ครับ
เสร็จยังไงบ้างหลายคนคาดหวังว่ามันจะต้องแบบ
คือผม ผมก็ผมจะดีใจมากกว่าถ้าคนคาดหวังกันก็แปลว่าคนเขารอดูผลงานเราอะไรเงี้ยครับส่วนตัวผมอ่ะผมผม
อืมอืมอืม
ผมพยายามแล้วกันที่จะไม่คาดหวังกับผลงานแต่ละอันที่มันออกไปเพราะว่า เราคาดหวังไปถึงผลลัพธ์อ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าระหว่างทางเราก็จะ ไม่ตั้งใจมากพอแล้วก็จะคิดไปถึงผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมก็แค่ทำงานทุกอย่างทุกๆวันให้มันเต็มที่แล้วก็ความคาดหวังต่างๆมันก็
อืมเราโฟกัสผิดจุดใช่ไหมอืม
มันก็เป็นเป็นเหมือนแรงผลักดันเรามากกว่าครับ
อืม
มันจะหนักกว่าเดิมไหมหมายถึงว่ามันจะแบบอู้
ต้องรอดู ไม่รู้เหมือนกัน
อยากฟังไบเบิลมันเป็นไงลูก
ผมรู้สึกว่ามันจะมันจะมีอะไรที่เราอยากเห็นกว่าเดิมแน่นอนนะผมคือมันแตกต่างกันอยู่แล้ว
อืม
เออ
แล้วก็ผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่คนจะเอาเป็นว่าคนจะดูแล้วสามารถเข้าถึงง่ายกว่า Four Minutes อ่าพูดได้แค่นี้จริงๆครับผม
ครับ
ก็คือจะไม่ซับซ้อนกว่า
อ่า ไม่บอก
ไม่
จ้า
คือคือมันก็อยู่ใน process ของการโอเคบทมันมีแล้วแต่ว่าเราก็ยังปรับเปลี่ยนอยู่แล้ว
อือฮึ ครับผม
อ่า
เรื่องแบบ production ต่างๆ ก็ยังยังปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆครับ
อือฮึ
อันนี้มันจะถ่ายหลังที่ fan meet fan con ต่างประเทศเสร็จก่อนหรือว่าถ่าย
น่าน่าจะประมาณนั้นครับน่าจะประมาณหลังเพราะว่าทุกอย่างมันจริงๆ
ปีหน้าแน่นอนครับผม
Four Minutes ในโปรเจกต์หลังจากซีรีส์ก็คือ fan con ทุกอย่างต้องควรจะต้องจบหมดก่อน
ครับ
แล้วก็ถึงจะเริ่มเปิดกล้องครับ ใช่
อืมอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราเจดได้ถ่ายทอดไอ้นี่ให้ไบเบิลหรือเปล่าเรื่องในโซเชียลอะเวลาคนตอบมาอะไรเงี้ยไบเบิลทันไหม
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีการสอนน้องหรือเปล่าให้น้องแบบตอบเหมือนพี่หรือเชื่อเหมือนพี่
อ๋อจริงๆก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ถ้าถ้าเราแบบออกงานร่วมกันผมก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขาตอบเลยใช่
เอ้า
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมไว้ใจเขาว่า
ก็ตอบให้รู้ไปเลยว่าผมตอบ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่แบบแฟนคลับดูออกเลยว่าผม
อืม
ยังไงมันมันเกิดการไงแบบว่า
เพราะว่าด้วยด้วยความด้วยความรุนแรงและชั่วร้ายแล้วไม่น่าจะเป็นเขา อาจจะเป็นผมมากกว่า
ไม่คิดว่าจะออกมาจากไบเบิล
ไม่ใช่
อืม
แล้วทำไมไบเบิลส่งให้เขาตอบอ่ะ
ผมคิดว่าแฟนคลับเขาน่าจะน่าจะชอบอะไรแบบนี้ชอบชอบมุกแบบนี้
เราไม่กลัวภาพเราหรอไบเบิลภาพที่เราไปแบบเออ
ภาพผมมันทำไมเหรอครับ
ไอ้นะครับ
<laughs>
คนละภาพ
อ๋อโอเคครับ
คนละภาพ
มันคนละจิตรกร
ผมคิดว่าแฟนคลับน่าจะรู้ตัวอ่ารู้รู้ตัวผมดีครับเขาน่าจะรู้ว่าไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ผมแหละ
อ่า ไม่กลัวคนติดภาพหรอว่าพอพอเราส่งให้เขายื่นปุ๊บมันจะทำให้ไบเบิลภาพเป็นเหมือนพี่เจ
<chuckles> ไม่เป็นไรนะผมรู้สึกว่ามันเออเหมือนโดนได้ใช่ไหม
เหมือนโดนด่า รู้สึกว่า รู้สึกว่าเขาด่าพี่ปะ
เออ <chuckles>
เออเออ
ไม่เป็นไรผมรู้สึกว่าอ่าเขาอ่าแฟนคลับได้เห็นหลายๆแบบอ่าหลายหลายๆมุม
อ๋อแฟนคลับเขาแยกออกใช่ไหม
ใช่ใช่
ว่าอันไหนคือไบเบิลอันไหนคือพี่เจต
น่าจะน่าจะแยกออก
อ๋อแสดงว่าแฟนคลับเขารู้
อือหือ
ว่าอันไหนคืออันไหน
ครับผม
ผมสามารถพูดชื่อพี่พี่ออกไปตรงนี้เลยได้ปะ
เดี๋ยวเราฝากดีกว่าให้คนมาเที่ยวงานคริสต์มาสเป็นยังไงบ้างเออจัดถึงวันไหนอะไรยังไงอ่ะฝากงานค่ะ
<laughs> เฮ้ยตัดจบเลยเหรอ
ไอ้นะ
ตัดจบเลยเหรอ
รู้ด้วยเหรอฝากเลยฝากเลย
ไม่มีโอกาสให้ผมแก้ตัวเลยเลย
ไม่ได้ฝากเลยฝากเลย
อ๋อ
ฟังเลย
ฝากไปแล้ว
ฝากเองย้ำอีกรอบหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งต้นคริสต์มาสหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
โอเค ย้ำ
<laughs> ยังมีรอบหนึ่งครับผม
เออ
ต้นคริสต์มาสหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็งานเอ่อ
เอาดาวครับผม
เฉลิมฉลองเทศกาลที่จะกำลังจะไปเขาน์ดาวน์แล้วก็รวมถึงคริสต์มาสด้วยก็
ใช่ครับผม อ่าฮะ ครับผม
เรามีจัดอยู่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์
อือฮึ
เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสหรือว่าจะเป็นเอ่อ decorate decoration อื่น ๆ ที่สวยงามมาก ๆ ครับผมใครอยากจะถ่ายรูปใครอยากจะมาเดินชื่นชมเทศกาลคริสต์มาสก็มาที่นี่กันได้ครับเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อืม
อ่า ไปเบิร์นฝากไหมลูก
อ๋อฝากเอ่อก็ขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะผมก็ guys uh don't forget to visit Central World uh the Christmas tree lighting um they decorated the whole square guys so don't forget to come visit and take a lot of pictures.
Yeah.
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูปแล้วอ่า